สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังอยู่กับ วไล รักษ์พรรณไม้ค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชม บอนสีที่อยู่ในตู้อบของเรานะคะ แล้วจะมาบอกวิธี ดับกลิ่น น้ำ รองก้นกระถางที่อยู่ในตู้อบนะคะ นี่ค่ะ บางคนเปิดออกมาถึงกับ ไม่อยากชมบอนสีกันเลยทีเดียว เพราะว่ากลิ่นไม่พึงประสงค์ เตะจมูกมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้ขอบอกเพื่อนๆก่อนเมื่อก่อน สวนของเราเคยมีปัญหานั้นมาก่อนแล้วค่ะ แล้วเราก็ได้ ค้นพบว่าวิธีดับกลิ่นง่ายๆ นิดเดียวอยู่ใกล้ๆ ตัวเรานี่เองค่ะ แต่เรา ไม่ได้รู้มาก่อน จนวันหนึ่งเราได้ ค้นพบว่า ใช้ได้ผลดีมากค่ะ คือตัวนี้นะคะ นี่คือ น้ำหมักค่ะ น้ำหมักชีวภาพของเราค่ะ ซึ่งเราทำมาจาก เปลือก มะนาว มะกรูด หรือผลไม้ต่างๆที่เรากินแล้วเราใช้ไม่หมด เราก็สามารถเอามาหมัก ไว้รวมๆกัน แล้วก็ มีขั้นตอนในการหมักใช้เวลานานพอสมควรนะคะ กว่าพวก วัตถุต่างๆจะย่อยสลายก็หลายเดือนทีเดียว แต่ว่าสามารถ ใช้ได้ตลอดไปเลยค่ะ น้ำหมักเนี่ย ส่วนผสม ที่เราทำง่ายๆหลักๆก็คือเปลือก ผลไม้ต่างๆ ส่วนมากเป็นมะนาวกับมะกรูดนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้พร้อมกับ กาก เขาเรียกว่ากากน้ำตาลค่ะ หรือไม่ก็ น้ำตาลทรายแดงนะคะ เขามีส่วนผสม หมักไว้ด้วยกัน แล้วก็ทิ้งไว้ก็จะเกิด เติมน้ำลงไปหน่อยก็จะเกิดเป็นหัวเชื้อ น้ำหมักนี้นะคะ แล้วก็เอามาใช้วิธีใช้นะคะ ง่ายๆ เพียง ผสม น้ำหมักนี่นิดเดียวเองค่ะ ประมาณ1ฝานี่ต่อ น้ำ 10-20 ลิตรได้เลยค่ะ แล้วก็ลดลงไปที่บอนสีของเรานะคะ นี่บอนสีในตู้หรือแม้แต่บอนสีที่อยู่ข้างนอกที่มีจานรอง ถ้ามีกลิ่นก็ใช้วิธีนี้ได้เลยค่ะ โดยการลด ลงไปที่กระถางบอนสี นอกจากจะทำให้บอนสีของเราเจริญเติบโตสวยงามดีแล้ว ยัง ผลพลอยได้คือน้ำที่อยู่ในรังบอน ใน จานรองกระถางบอนสีก็จะไม่มีกลิ่นด้วยค่ะ กลิ่นเน่าเหม็นก็จะหายไปเลยค่ะ เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูนะคะ เพราะว่าเราได้ใช้แล้ว ปรากฏผลดีนะคะ ทำให้ ไม่ต้องล้าง รังบอนอีกต่อไปเลย เนี่ยเมื่อก่อนนี้เรามีปัญหามากเหมือนกัน เราจะล้างรังบอนเดือนละครั้งถึง2ครั้งกันเลยทีเดียว เพราะว่าเปิดออกมา กลิ่นแรงมาก จะมีผลต่อ บอนสีของเราด้วยนะคะ บอนสีของเราก็จะรากเน่า แต่ตั้งแต่เราเริ่มมาใช้ น้ำหมัก เราน้ำหมักนี้แล้วผสมน้ำลดบอนสี ปรากฏว่า กลิ่นต่างๆ เน่าเหม็นต่างๆที่เคยเปิดขึ้นมาแล้ว ทำให้เรา เสียบรรยากาศในการชมบอนสีหายไปเลยค่ะ ไม่มีกลิ่นอีกต่อไปเลย ดีกับเราไม่เปลืองแรงด้วยนะคะ ไม่ต้องมาล้างตู้บอนสีบ่อยๆ ซึ่งเป็นการยุ่งยากมาก ขอแนะนำเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ใช้น้ำหมักชีวภาพนิดเดียวผสมน้ำลดลงไป ที่ต้นบอนสีของเพื่อนๆแล้ว กลิ่นเน่าเหม็นต่างๆที่อยู่ในน้ำก็จะหายไปค่ะ สำหรับวันนี้วไล รักษ์พรรณไม้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณสำหรับการเข้ารับชมและติดตามเรานะคะ สวัสดีค่ะ